ทั้งอารมณ์ดีและไม่ดี เพราะเราเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรม เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ประมาณนี้ ถ้าจิตเองขึ้นถึงพรหมเมื่อไหร่นะฮะจิตเองจะเบา จะไม่รำคาญ จิตระดับนี้มันจิตเหนือเหตุเหนือผลนะน้อง จิตที่ปิดอบายภูมิเหนือเหตุและเหนือผล ทำผิดหรือทำถูกเนี่ยมันไม่จำเป็นละ เพราะมันเหนือแล้ว อารมณ์มันจะเบาแล้ว เวลารับมาเนี่ยมันก็ ไม่ต่อ มันเบา ทีนี้มันเบามันก็จะคิดออก คิดย้อนหลังได้ ว่าเราเคยปรารถนาอะไร มันจะมีความรู้สึกว่าเราเคยปรารถนาเป็นเพราะหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรือหัตถภูมิ หรือ ตาม โพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่งมีความรู้สึกรักองค์นั้นองค์เนี้ย ก็คือตามท่านนะ หรือไม่ก็ ไม่เคยปรารถนาอะไรเลย ก็เริ่มตั้งความปรารถนาแล้ว อยากเป็นพระปัจเจกก็ได้อยากเป็นพระเจ้าก็ได้อยากไม่เกิดก็ได้ชาตินี้แหละธรรมะ แต่ถ้าไม่เกิดก็ตัดภพชาติไปชาติเนี้ย แต่ยังเกิดเองก็ต้องบันทึกบุญละ พอเริ่มปรารถนาก็เริ่มบันทึกบุญตัวบุญเท่านั้นที่ตัวตัดภพชาติได้ บุญนะท่านบอกบุญ บุญก็มีสารพัดบุญ <laughs> ทุกอย่างเป็นบุญหมดนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง บางคนที่ปรารถนาใหญ่ก็ต้อง พิจารณาตัวเองนะเรื่องบารมีนะ ตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาโน่นแหละ ต้องจำไม่ได้แล้ว ต้องบันทึกแล้ว ต้องพยายามหนีห่างจากอุปกิเลสให้ได้ ให้มันเบาบางลง คำว่าอุปกิเลสคือ ความโลภ โลภพยาบาทโกรธผูกโกรธ ลบหลู่บุญคุณท่านตีเสมอริษยาตนีมารยาโอ้อวดกระด้าง แข่งดีถือตัวดูหมิ่นมัวเมาประมาทไล่ไปทีละตัวท่านให้ไล่ไปทีละตัว สวดมนต์ไปด้วยแผ่ไปด้วยไล่ไปด้วย เพราะมันเป็นคลื่นที่จะปิดบุญ คลื่นที่กระแสของบุญเนี่ยมันจะปิด แล้วมันเป็นตัวช่วย ได้ดีเลยสมอง ช่วยกรรมฐาน โดยเฉพาะพรหมวิหาร ตามฉายาหลวงปู่นะ พุทธพรหมปัญโย ทำมาทำเมืองนะไปทำเมืองนะ ถ้าอ่านไม่ออก ส่วนใหญ่จะอ่านไม่ออกมา ส่วนใหญ่เลยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะ อ่านนะพุทธพรหมปัญโย ในวงเล็บดู อ่านแล้วก็เลยไปเลย ไม่ได้พิจารณาว่าไอ้ป้ายนั้นเป็นยังไง <laughs> ไปถึงถ้ำเขาจะเขียนว่า ใครจะใหญ่ มาทำไมเนี่ย จะเขียนไว้เลยมาทำไม บางคนยังไม่รู้ว่าเอ้ยกูมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม จริงๆหลวงพ่อท่านให้เราเข้าใจ เพราะเรา บางคนหนีผัวหนีเมีย หนีงานหนีมาหมดเลย เพื่อจะต้องมาฝึกพวกเนี้ย หลวงตาไม่เชื่อนะว่าสวดมนต์จะรวยเมื่อก่อนนะ สวดมนต์จะอาศัยเลี้ยงชีวิตได้ แต่โดยความรักในหลวงพ่อเนี่ย เจอท่านเราก็มีความรู้สึกเลยนะ ท่านบอกอะไรเราก็เชื่อเราก็ทำ ท่านบอกเองอย่าไปไหนเลย เองจะไม่เรียนอะไรโดยเด็ดขาดท่านบอก สรรพวิชาทั้งหมดในโลกมันอยู่ที่ไตรสรณคม ไม่อยู่ที่ไหน เองจะไปเรียนศาสตร์ใดโดยเด็ดขาด ในไตรสรณคม มีทุกศาสตร์ในนั้นท่านบอก ขอให้จิตเองเข้าถึงแค่นั้นเองท่านบอก เหมือนร้องเพลงนั่นแหละ เวลาร้องเพลงเราทำไมถึงเข้าถึงเลยอ่ะ <laughs> พอเพลงเศร้าบางทีมีความเศร้าน้ำตาก็ไหลเลย พอมีความสนุกเพลงสนุกอ่ะอ้าว ได้ยินไกลๆกูก็เต้นไปแล้วล่ะ ประมาณนี้ นี่คือความรู้สึกใน เพลง มันก็เหมือน ความรู้สึกในพุทธมนต์นะ เวลาเราเข้าถึงจริงๆนะค่อยๆเลย มันจะผ่านนิมิตผ่านอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราจะมี sense มี sixth sense มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> บางคนนึกว่าเอ้ยตรงนี้นะพอแล้วไม่ใช่นะ ไอ้ตรงที่ sense พวกนี้มันเป็นเครื่องเล่น ให้อยู่แค่นั้นเอง ตามไป เอ้ยหลวงพ่อยิ้ม ยิ้มก็ตามไปดูท่านพอตามไปตามมาท่านก็ไม่ยิ้มแล้ว เพราะมันอยากเกินไป <laughs> อยากเกินไป <laughs> ท่านไม่เคลื่อนไหวแล้ว <laughs> ถ้าทำเฉยๆวางอารมณ์เฉยๆวางอารมณ์เบาๆจะว่าอยากก็ไม่ใช่จะว่าไม่อยากก็ไม่ใช่รูปลักษณ์ท่านที่เราเห็นเนี่ยรูปกับนามเนี่ย ตาเห็นรูปท่านเนี่ยนามธรรมคือท่านจะเคลื่อนไหวบางทีท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นท่านต้องการให้เราทรงอารมณ์อยู่ในคลื่นตรงนั้น คลื่นที่มันทรงยากมากเลย ยากมากยากเพราะอะไรทำยังไงให้ท่านเคลื่อนไหวตลอดไม่ให้หยุด ทีนี้พอเราเกิดอยากกันเนี่ย ภาพท่านก็ ไม่ นิ่งสนิทละ ตาก็เห็นเฉยๆแล้วจิตไม่สัมผัสแล้ว ทีนี้พอเรา วางอารมณ์สบายๆ <laughs> จะว่าอยากก็ไม่ใช่จะไม่อยากก็ไม่ใช่อารมณ์เบาๆสบายๆเนี่ย นี่ท่านให้ต้องการอารมณ์ตรงเนี้ย ในอนาคต เวลาเราไปไหน เวลาเรานึกถึงท่าน เวลาเรามองไปเนี่ย รูปนามจะปรากฏ ตาเห็นรูปจิตจะเห็นนามธรรมมันเป็นความรู้สึก ถ้าเราห่างจากความรู้สึกทางโลก เวลาเราสวดมันมีความรู้สึกทางโลกไม่มีแล้ว กายกรรมวจีกรรม ขึ้นที่บินไม่ดี